เปิด 5 ราศีดวงโคตรปังหลังสงกรานต์ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับอยู่ผมอาจารย์แมนพลังเลขนั่นเองนะครับวันนี้นะครับก็เป็นช่วงว่างๆ <laughs> จากการคำนวณเลขนะครับเพราะว่า เรื่องของคลิปตัวเลขนะครับแล้วก็จัดอันดับราศีมีโชคเนี่ย ทำลงไว้ให้ครบทุกคลิปแล้วนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับก็อย่าลืมไปรับชมกันนะเรื่องของตัวเลขด้วยนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับหลายๆท่านก็มีการเดินทางขับรถขับรานะครับหรือจะเดินทางด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นะครับก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าขอให้ทุกท่านนั้นเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ มีแต่ความสุขนะในการที่เดินทางไปท่องเที่ยวไปหาญาติพี่น้องนะครับไปพบเจอคนที่ท่านรักนะครับให้เดินทางปลอดภัยไปโดยสวัสดิภาพนะครับปราศจากอุบัติเหตุปราศจากอะไรที่มันไม่ดีนะครับขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆนะเข้ามาในวันปีใหม่ไทยในปี 66 นี้นะครับ เอาละครับก็ เมื่อเดินทางไปแล้วนะครับก็ขอให้นำโชคนำลาภนะครับกลับไป ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับหรือไม่ก็เมื่อกลับ มาที่ บ้านของคุณแล้วเนี่ยหลังจากที่เดินทางไปแล้วเนี่ย <laughs> ขากลับก็ขอให้กลับมาพร้อมโชคพร้อมลาภนะครับ ในวันนี้ครับมี5ราศีนะครับ บอกเลยว่า ดวงปังนะแล้วต้องบอกว่าเป็นราศีที่จะดวงปังหลังสงกรานต์นะหลังจากที่ช่วง คลิปที่แล้วเนี่ยหมอแมนทำคลิปดาวพฤหัสย้ายราศีแล้วมีราศีที่ได้รับคุณประโยชน์หรือได้รับผลดีเนี่ยนะครับก็บอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าราศีที่ไม่ได้คุณประโยชน์นะก็มีการบอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับใครยังไม่ไปดูก็ สามารถเข้าไปรับชมในคลิปดาวพฤหัสย้ายราศีนะครับใครรุ่งใครร่วง <laughs> นะครับดวง12ราศีคราวนี้เนี่ยเราจะมาแกะกันว่า แล้วพอหลังสงกรานต์ปุ๊บเนี่ยดวงเปลี่ยนดาวเปลี่ยนจริงๆก็คือดวงดาวนั่นแหละเปลี่ยนเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วราศีไหนที่จะโชคดีจริงๆแล้วเนี่ยก็ให้ตีไปเลยว่าเมื่อดาวพฤหัสยกย้าย19เมษายนคือเป็นช่วงหลังสงกรานต์เนี่ย ราศีไหนที่เปรียบเสมือนว่า เหมือนปีหน้าฟ้าใหม่ นะเป็นปีใหม่ไทยนะพอหลังสงกรานต์แล้วพบเจอกับฟ้าใหม่ อะไรที่ยังไม่ดีนะครับหลังสงกรานต์จะดี อะไรที่ยัง เห็นวี่แววไม่ชัดเจนหลังสงกรานต์จะเห็นชัดเจน ผนวกควบคู่กับสถานการณ์ที่ดาวพฤหัสยกใหญ่นะครับก็จะมี5ราศีที่โดดเด่นกว่าใครเพื่อนนะโดดเด่นกว่าใครเพื่อนนะครับ ไม่ได้จัดอันดับมานะครับไม่ได้เรียงลำดับนะครับจะขอไล่ไปทีละราศีเลยนะครับราศีแรกคือราศีมังกรครับ ราศีและลัคนาราศีมังกรเนี่ยมันจะโดดเด่นมากคือในเรื่องของ ครอบครัวในเรื่องของทรัพย์สินนะครับบ้านรถอสังหาริมทรัพย์นะครับ ใครที่รู้สึกว่าโอ้โหอยากจะ ออกรถสักคันหนึ่งอยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่งช่วงก่อนสงกรานต์อาจจะทำไม่สำเร็จนะครับช่วง 3-4 เดือนแรกของปีอาจจะยังทำไม่สำเร็จอาจจะติดขัด ตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยนะครับมีปัญหาเล็กๆน้อยๆมีอะไรที่ต้องปรับตัวหรือแก้ไขนะครับปรับปรุงอยู่ ในช่วงหลังสงกรานต์ครับ สิ่งที่มันแก้ไขปรับปรุงมาแล้วเนี่ยมันจะได้รับผลดีมันจะบังเกิดผลดีนะ มันจะมีผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้น ถ้าคุณอยากจะ มีทรัพย์สินนะครับหรือว่าจะตกแต่งหรืออยากได้ของใหม่ ใครอยากจะซื้อรถใหม่สักคันหนึ่งอยากจะยกย้ายที่อยู่อาศัยอยากจะได้บ้านใหม่อยากจะตกแต่งรีโนเวทนะครับสามารถทำได้สำเร็จนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะมีครอบครัวนะครับนะสละโสด <laughs> มีการที่จะ เริ่ม มีครอบครัวใหม่อย่างเงี้ยก็สามารถจะทำได้ นะครับมีความบริบูรณ์นะครับ เรื่องของ สังคมเรื่องของครอบครัวนะครับญาติพี่น้องบริวารต่างๆดวงดีครับ นี่คือมังกรนะครับ ส่วนของเงินเงินทองทองเป็นอย่างไรคือไม่ต้องห่วงจริงๆเพราะว่า ดาวการเงินของราศีมังกรก็ยังสถิตเป็นเทวีโชคอยู่นะครับนั่นคือดาวพระราหู ในส่วนดาวประจำตัวคุณก็ยังสถิตเป็น คือไม่ได้สถิตเป็นอะไรถือว่าเป็นเกษตราธิบดีแบบว่าในเรือนที่2นะครับก็ยังมีความเข้มแข็งมั่นคงแล้วก็สามารถหาเงินหาทองได้อยู่นะครับมีความเข้มแข็งด้านภาวะการเงินอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูองค์รวมภาพรวมแล้วมังกรค่อนข้างที่จะดีนะครับเป็นการต่อยอดด้วยจากสิ่งที่คุณคิดจะทำช่วงก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่สำเร็จหลังสงกรานต์สำเร็จลุล่วงรุ่งโรจน์ดวงปังครับ นี่คือมังกรครับ ราศีต่อมาครับราศีที่2เนี่ยก็อยากจะพูดถึงก็คือราศีแล้วก็ลัคนาราศี ตุลนะฮะ <laughs> มีเว้นวรรคหน่อย <laughs> เว้นวรรคให้ตื่นเต้นนิดนึงนะครับ คือราศีตุลเนี่ยก็จะดวงดีดวงปังนะเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นราชาโชคแล้วก็มาเล็งดวงชะตาใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยได้ผลดีมากๆนะเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่เราต่อสู้มาก่อนหน้านี้หรือว่าแก้ปัญหามาก่อนหน้านี้ เราอาจจะมีความคิดวิตกกังวลว่ามันจะสำเร็จหรือไม่นะครับอาจจะมีความ วิตกว่าเอ๊ะเราจะสามารถทำมันได้ไหมนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าคุณสามารถทำได้นะครับแล้วก็คุณได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนที่มีเส้นมีสาย คนที่มีอิทธิพลนะครับจะสนับสนุนตัวคุณเป็นอย่างดีนะครับบางทีคุณอาจจะมีการเดินทางด้วย นะจะไปต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้นะครับ มีการลงทุนไหมมีการลงทุนถ้าเกิดสมมติว่าคนที่ทำธุรกิจนะจะมีการลงทุนเข้ามาเพิ่มนะครับแต่ว่าการลงทุนนี้ ไม่ใช่เป็นการลงทุนที่เสียเปล่านะครับ เป็นการลงทุนที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกลับมาในอนาคตนั่นเองนะฮะเพราะนั้นเป็นเรื่องที่ดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดีมีความมั่นคงมากขึ้นมีสติปัญญาที่แตกฉานนะครับทำอะไรก็สามารถที่จะทำแบบ มีความรู้มีองค์ความรู้ที่แท้จริงรวมไปถึง มีไหวพริบมีปฏิภาณในการรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางนะครับทำอะไรเนี่ยคือไม่ได้ทำไปตรงๆดื้อๆนะมีเขาเรียกว่ามี ดุลพินิจวิจารณญาณ นะครับมีไอเดียที่ดีมีความเฉลียวฉลาดหลักแหลมนะรู้จักซิกแซก <laughs> นะครับ แล้วจะชีวิตจะประสบความสำเร็จตรงนี้ นะครับเรื่องหุ้นส่วนคู่สัญญาก็จะดีเรื่องคู่ครองคนรักก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าในเรื่องของคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับอาจจะมีในช่วงเมษานะครับถึงตุลาคมเนี่ยมันอาจจะมี โอกาสเข้ามาเยอะ จนบางทีเนี่ยบางอย่างอาจจะไม่ใช่โอกาสที่แท้จริงนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการเห็นผิดเป็นชอบเห็นกงจักรเป็นดอกบัวอันนี้ก็ต้องคอยระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่โอกาสมันจะเข้ามาเยอะเรื่องราวต่างๆมันจะเข้ามาเยอะเป็นเรื่องที่ดีๆแต่บางอย่างเราก็ต้องเลือกนะครับต้องเลือกให้ดีนะครับ แล้วของชีวิตคุณเนี่ยคือมันจะง่ายขึ้นกว่านี้ก็คือหลัง17ตุลาคมต้องบอกเป็นระยะระยะไปนะครับแต่หลังสงกรานต์ก็จะเห็นว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วนะครับแต่จะดีขึ้นกว่านั้นอีกก็คือหลัง17ตุลาคมนั่นเองนะครับนี่คือราศีตุลนะครับ ต่อมาครับก็คือราศีและลัคนาราศีเมษนั่นเองนะครับถ้าพูดถึงตุลแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่พูดถึงเมษนะครับเพราะดาวเขาเล็งและกลุ่มกันอยู่นั่นเองนะครับราศีเมษนั้นเป็นเจ้าภาพในการที่ดาวพฤหัสบดีทับราศีนะครับหรือว่าทับลัคนาราศี เมษนั้นมีดาวโชคลาภเดิมก็คือดาวพระราหูเป็นเทวีโชคทับเรือนชะตาอยู่เดิมอยู่แล้วนะครับโดดเด่นในเรื่องของเส้นสาย โดดเด่นในเรื่องของผู้มีอิทธิพลที่จะมา support ดวงชะตานะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็เกื้อหนุนค้ำชูนะครับแต่อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในสายที่แบบสีเทานิดนึงนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยเมื่อดาวพฤหัสบดียกย้ายทับเรือนชะตา 19 เมษายนหลังสงกรานต์ปุ๊บเนี่ยอะไรอะไรมันเปลี่ยนไปนะครับทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาแบบสีเทาๆแล้วสนับสนุนอยู่เบื้องหลังเนี่ยตอนนี้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายเนี่ยสามารถที่จะมาสนับสนุนอุปถัมภ์คุณได้อย่างเต็มที่นะครับสามารถออกหน้าออกตาได้อย่างเต็มที่เต็มภาคภูมิ ใครทำงานแล้วรอในเรื่องของการโปรโมทให้ ให้กับให้หัวหน้าเจ้านายเนี่ยโปรโมทดันขึ้นมา ให้รับตำแหน่งอะไรต่างๆมันจะเกิดขึ้นนะครับคุณจะได้รับการโปรโมทอย่างชัดเจนนะฮะเส้นสายดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูดีนะครับการเรียนการศึกษาการสอบแข่งขันต่างๆมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับ พฤหัสเนี่ยมาจากเรือนสุภะสุภะเนี่ยแปลว่าการสอบแข่งขันการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะฉะนั้นดวงปังมากๆเรื่องของการงานเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับตำแหน่งแห่งหนต่างๆข้าราชการโดดเด่นมากนะครับที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับ เครื่องเขาเรียกว่ารางวัลเครื่องราชอะไรอย่างนี้เลยนะครับโดดเด่นเรื่องต่างประเทศมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศสำหรับราศีเมษลัคนาราศีเมษนะครับโดดเด่นมากๆนะครับแล้วยิ่งในช่วงที่ดาวย้ายใหม่ๆ นะครับก็คือช่วงประมาณวันที่19นั้นนะคุณมีดาวจันทร์ที่ทับลัคนาราศีอยู่ด้วยเนี่ยตรงนี้พิเศษมากๆนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆได้เกณฑ์จันทร์คุรุสุริยา นะครับเป็นดวงเจ้าคนนายคนอย่างน้อยๆก็ประมาณ 2-3 วันแต่มันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีถ้ามีการ ตัดสินอะไรในช่วงนั้นนะครับหรือสอบแข่งขันต้องวัดผลอะไรในช่วงนั้น มันจะเป็นนิมิตหมายที่ดีไงคุณจะชนะ คุณจะมีเขาเรียกมีความสำเร็จเกิดขึ้นณช่วงเวลาสั้นๆนั้นแล้วมันจะต่อยอดนะไปในช่วงเวลาระยะยาวได้นะครับอันนี้คือความพิเศษของจันทร์คุรุสุริยาที่จะมาในช่วงเวลาสั้นๆนะครับแต่ถ้าใครมีจันทร์มีอาทิตย์มีพฤหัสอยู่ในดวงเดิมของคุณนั่นคือถือว่าสุดยอดแล้วนะครับนี่คือจันทร์คุรุสุริยาอย่างแท้จริงนะครับโอ้โหนะเขาเรียกว่าสุดยอดนะครับ นี่คือราศีเมษนะดวงดีครับดวงดีหลังสงกรานต์รับรองว่าดวงดีดวงเฮงดวงปังนะครับพลิกฟื้นเลยนะครับนะก็แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเงินเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของในแง่ของการลงทุนนะครับหรือว่าการได้เงินมาอาจจะเก็บเป็นเงินก้อนอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่แต่อาจจะต้องไปลงทุนไปต่อเงินแบบนี้มากกว่าแต่ภาพรวมความมั่นคงมีเสถียรภาพในชีวิตดีขึ้นแน่นอนนะครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีสิงห์นะครับ นะครับเรามาอันนี้เป็นราศีที่4นะครับเราไม่ได้จัดอันดับแต่อย่างใดนะอันนี้พูดให้ฟังมีทั้งหมด5ราศีที่ดวงปังกว่าเพื่อนๆนะครับราศีที่4ก็คือราศีสิงห์ราศีสิงห์เนี่ยคือก่อนหน้านี้นะครับอาจจะ ไปเด่นในเรื่องของการเดินทางเด่นในเรื่องของต่างประเทศเด่นในเรื่องของอะไรที่ ดูแล้วเนี่ยดูแล้วมันอาจจะแบบ ไม่ได้ออกหน้าออกตาสักเท่าไหร่นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยสนับสนุนนะครับช่วงก่อนเนี่ยไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ช่วงปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยก็ดูแล้วไม่ค่อยสนับสนุน เท่าที่ควรนะครับแต่หลังสงกรานต์มาปุ๊บเนี่ยเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ดีขึ้นนะครับหลังสงกรานต์มานี้นะครับเรื่องการเดินทางต่างๆเรื่องต่างประเทศธุรกิจระหว่างประเทศอะไรก็ยังดีนะครับยังดีต่อเนื่องนะครับแล้วจะดีขึ้นด้วยนะครับดีต่อเนื่องและยังจะดีขึ้นด้วยนะครับไม่แผ่วนะฮะแล้วก็การริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ธุรกิจใหม่นะครับหรือแม้กระทั่งใครที่ กำลังโฟกัสเรื่องของความรักนะครับความสัมพันธ์รักๆใคร่ๆรักใหม่ ก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับ จากก่อนหน้านี้มันอาจจะรู้สึกว่า ตะขิดตะขวางใจยังไม่ 100% นะครับยังไม่ชัดเจนสถานะต่างๆยังไม่ค่อยมีเสถียรภาพในเรื่องสมมติว่าคุณไปจีบเขาอย่างเงี้ยก็อาจจะยังมีสถานะที่ไม่ชัดเจนก่อนหน้านี้แต่หลังสงกรานต์นะครับสถานะทุกอย่างมันจะชัดเจนขึ้นนะครับธุรกิจใหม่ของคุณงานใหม่ของคุณนะครับ เมื่อเริ่มตั้งไข่มาอาจจะลุ่มๆดอนๆหลังสงกรานต์ปุ๊บนะครับจะมีเสถียรภาพมากขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นเติบโตแล้วก็รุ่งโรจน์ได้นะครับคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคู่ค้านะครับจากผู้มีอิทธิพลนะครับ แล้วก็จากแรงกายของคุณเองด้วยนะครับแรงกายแรงความคิดแรงสมอง นะครับเพราะว่าดาวประจำตัวคุณคือดาวอาทิตย์ตอนนี้ก็สถิตเป็นสุภะนะครับก็อยู่คู่กับดาวพฤหัสในช่วงหลัง เขาเรียกว่าหลังสงกรานต์นะครับว่าอาทิตย์เนี่ยจะย้ายช่วงประมาณ 14-15 เมษายนย้ายเข้าตำแหน่งสุภะตอนนี้เนี่ยที่กำลังอัดคลิปอยู่ตอนนี้อยู่ในเรือนมรณะอยู่นะครับก็มีเกณฑ์เดินทางนู่นนี่นั่นเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยพออาทิตย์ย้ายปุ๊บเข้าสู่สุภะเนี่ยตอนนี้ความรุ่งโรจน์มันมา 19 เมษาพฤหัสย้ายเข้ามาอีกนะครับอาทิตย์ต้องครูเป็นคู่คงนะฮะอาทิตย์ก็คืออาทิตย์ครูก็คือพฤหัสบดีนะครับนี่คือคู่มิตรใหญ่ในโหราศาสตร์อยู่ในเรือนสุภะโดดเด่นเรื่องการก้าวหน้านะครับการได้ตำแหน่งแห่งหนการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองนะครับอันนี้โดดเด่นนะครับราศีสิงห์ถือว่าดีมากๆและจะดียาวๆต่อเนื่องเนี่ยประมาณ3ปีเลยนะครับฟังไม่ผิดนะครับราศีสิงห์ดีต่อเนื่องยาวๆ3ปีนะโอ้โห มันไปเลยนะครับ <laughs> ถือว่าใช้ได้ครับนี่คือราศีสิงห์นะครับต่อมาครับราศีสุดท้ายราศีที่5ครับที่ถือว่าเป็นราศีดวงปังหลังสงกรานต์ครับก็คือราศีและลัคนาราศีมิถุนนะครับ มิถุนเนี่ยถือว่าสุดยอดนะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับเพราะว่า คือดั่งคำที่เขาเคยพูดกันไว้ว่า Lucky in Love Lucky in Game นะครับ Lucky in Love ก็คือเรื่องความสัมพันธ์ความรักนะครับ Lucky in Game ก็คือภาระหน้าที่ต่างๆหรือเรื่องการงานธุรกิจนะครับ ปรากฏว่าราศีและลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเป็นราศีที่ Lucky in Love และ Lucky in Game ครับ คือโชคดีดวงดีดวงปังทั้งเรื่องความรักแล้วก็เรื่องหน้าที่การงานธุรกิจการค้าการขายนะครับรวมถึงเรื่องการเรียนการศึกษาผู้ใหญ่อุปถัมภ์การได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากคนรอบข้างจากบริวารจากคนที่มีวิทยาฐานะที่สูงกว่านะครับ ทั้งเรื่องของเงินเงินทองทองเรื่องของการให้คำปรึกษาการให้ความรู้การยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับมิถุนได้ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่มีคู่ครองเนี่ยนะครับก็จะสามารถพึ่งพาอาศัยคู่ครองได้ ไม่ว่าในเรื่องของการ support ดูแลในแง่ของคนรักหรือว่าการ support ดูแลในเรื่องของไอเดียความคิดเกี่ยวกับเรื่องของการงานธุรกิจนะครับสามารถเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้เป็นเพื่อนคู่คิดให้คุณได้นะครับแถมยัง support นะแรงกายแรงปัจจัยแรงการเงิน <laughs> ให้กับคุณด้วยนะครับสำหรับคนมีคู่จะถือว่าดีมากๆนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดคนโสดล่ะจะเป็นยังไงคนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจนะครับแต่ว่าจะมีคนเข้ามาเนี่ยนะอาจจะไม่ใช่แค่คนเดียวนะ <laughs> อาจจะเข้ามามากกว่า1คนหรือถ้าเข้ามาคนเดียวคุณต้องรอดูให้ชัดเจนนะครับคือมีโอกาสเข้ามาแล้วมีคนเข้ามานะครับให้เราเลือกแต่ว่าอย่าเลือกผิดนะครับเพราะว่าเมื่อดาวพฤหัสเนี่ยอยู่คู่กับดาวพระราหูเมื่อไหร่เนี่ยคำว่าให้ระวังเห็นผิดเป็นชอบมันต้องขึ้นมานะครับพระฤหัสราหูเขาบอกว่า ครูบาอาจารย์ท่านเตือนให้ระวังเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นระวังเห็นผิดเป็นชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ในเกณฑ์นี้ดาวพระราหูเป็นเทวีโชคเพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะยังไม่แน่ใจก็ยั้งไว้ก่อนนะครับแต่ก็รักษาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆถ้าเกิดเขาเป็นคู่ของเราจริงนะครับถ้าเกิดมาช่วย support ให้ชีวิตเราดีขึ้นนะจะใช้เวลาดูเขานิดนึงนะครับถ้าเขาช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น support เรานะช่วยดูแลในเรื่องทั้งเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของจิตใจนะครับเมื่อผ่าน 17 ตุลาคมไปปุ๊บเนี่ยแล้วเขายังอยู่เนี่ยคราวนี้สบายใจได้เลยนะครับคนนี้มีเกณฑ์ที่จะเป็นคู่ของคุณเลยนะเพราะว่า 17 ตุลาคมปุ๊บพระราหูนั้นย้ายออกแล้วพอย้ายออกปุ๊บจะเหลือแต่ดาวพฤหัสบดีอย่างเดียวตรงนี้ส่งผลแบบเต็มที่นะครับแล้วก็ไม่มีพระราหูมากวนใจนะไม่มีแล้วที่จะเป็นประเภทที่ว่าเห็นผิดเป็นชอบเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเนี่ยไม่มีแล้วนั่นต้องรอถึง 17 ตุลาคมนะครับ แต่ถ้าลำพังเนี่ยจากคนที่สดๆแห้งๆเหี่ยวๆมา <laughs> นะครับเดี๋ยวหลังสงกรานต์ก็จะมีคนที่ถูกใจนะครับที่คุณถูกใจเข้ามาในชีวิตนะครับนะก็พิจารณาดูแล้วรวมถึงเรื่องงานนะเรื่องอาชีพต่างๆนะครับก็จะสามารถที่จะ ช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นคุณสามารถพึ่งพาแล้วก็ตั้งความหวังกับงานกับอาชีพของคุณได้มากขึ้นนั่นหมายความว่างานของคุณจะ make money สร้างผลตอบแทนผลรายได้ให้กับคุณได้มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับโอ้โหก็บอกว่าต้องเรียกเป็นปีทองของราศีและลัคนาราศีมิถุนอย่างมากเลยนะครับ เอาละครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็นี่คือ5ราศีดวงปังหลังสงกรานต์นะครับไม่ได้จัดอันดับแต่อย่างใดนะครับก็มาพูดให้ทุกท่านฟัง สำหรับราศีอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดท่านอยากทราบนะว่าเอ๊ะภาพรวมจะดีหรือไม่ดีลองเข้าไปฟังในคลิป12 ราศีเมื่อดาวพฤหัสย้ายนะครับใครรุ่งใครร่วง คลิปนั้นจะมีคำตอบอยู่นะครับนะก็จะมีราศีที่ ดวงดีเนี่ยหลายราศีเลยนะครับแต่ถ้าให้คัดมาเน้นๆเลยนะครับ5ราศีก็คือ5ราศีนี้แหละครับก็คือราศีมังกรราศีตุลราศีเมษราศีสิงห์และราศีมิถุนนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุขมีเงินใช้มีโชคมีลาภนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจนะครับขอให้ปีใหม่นี้ปีใหม่ไทยนี้ครับเป็นปีที่ดีของทุกคนตลอดปีตลอดไปเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเราพบกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ